คำถามแรกเลยว่าทำไมถึงหายไปตั้งสี่เดือน อันนี้พูดจากใจเลยนะ คือผมเห็นวิวมากกว่าคนดูอ่ะ เอ่อ การมีวิวเยอะทำให้เรามีความสุข สวัสดีครับผม IXQ นะครับผม และในวันนี้ เป็นการกลับมาครั้งแรกในรอบ สี่ เดือนที่ผมหายไปเลยนะครับ จาก YouTube ในวันนี้ผมได้กลับมาแล้ว อะไร <laughs> ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรเลยครับ ก็เป็นการกลับมาที่ตื่นเต้นที่สุดนะครับ แล้วก็กลับมาอ้วนมากเลยนะครับ อ้วนนะทุกคนก็ช่วงโควิดทำพิษนะครับผม อืมน้ำหนักขึ้นมาสิบโล เกินไปปะ มันเกินไปนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวค่อยๆลดไปนะครับผม โอเค เรามาเข้าประเด็นเราเลยดีกว่านะผม ทำไมถึงหายไปตั้งสี่เดือน โอ้ นานมากเลยนะสำหรับการทำ YouTube ที่ผมไม่ได้หายไปแบบนี้นานๆเลยนะครับ คือก็มีคอมเมนต์ทักมาตลอดว่า เอ้ย เมื่อไหร่จะกลับมาทำคลิป เมื่อไหร่จะมีคลิปลง เมื่อไหร่จะ ทำคลิป เออ พูดบนทำไมเนี่ย <laughs> นะครับ เออ ก็ในวันนี้ผมได้กลับมาแถลงการก่อนนะครับ ว่าในสัปดาห์หน้าเราจะมีคลิปลงแล้วนะครับผมทุกคน คือผมบอกเลยว่ามีโอกาสได้ว่าวางแผน วางอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะมาทำคลิปให้สนุกยิ่งกว่าเดิมครับผม ผมสัญญาเลย รอติดตามนะทุกคน อืม อ่ะ คำถามแรกเลยว่าทำไมถึงหายไปตั้งสี่เดือน อ่า มันต้องย่อ เป็นเป็น มันต้องย่อไม่ใช่ มันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่คลิป เอ่อ ซักผ้าครั้งแรกนะครับผม ด้วยมือ เอ่อ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นที่ผมบอกตรงๆเลยว่าเห็นยอดวิวคลิปนั้นแล้วผมรับไม่ได้ครับ อืม มันเป็นสภาวะที่แบบคาดหวังไว้เยอะนะครับผมว่าแบบ เฮ้ย วิวมันต้องดีอะไรมันต้องดีนะ อันนี้พูดจากใจเลยนะ คือผมเห็นวิวมากกว่าคนดูอ่ะ เออ พูดอย่างนี้เลยดีกว่า เพราะว่า ในช่วงนั้นที่ผม มีความคิดอีกแบบหนึ่งแบบว่าการมีวิวเยอะทำให้เรามีความสุข ตอนนั้นผมคิดไม่รู้คิดอะไรนะครับผมคิดแต่ว่าลงไปคนดูจะต้องเยอะ คนดูจะต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นความเครียดที่แบบ มันเกิดนะครับ มันเลยทำให้ผมได้หยุดไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมหยุดไปประมาณเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่า เริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ พอเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ปั๊บ เรารู้แล้วว่ายอดวิวไม่ใช่ทุกสิ่งของช่อง ถามตัวเองเลยว่าเริ่มทำช่องเนี่ย เริ่มเพราะอะไร ผมเริ่มเพราะด้วยความที่อยากทำ เห็นไอดอล เห็นพี่บี้เขาทำอย่างนี้ครับ ผมมองพี่บี้เป็นไอดอลตลอดเลยนะครับผม แล้วก็ผมอยากจะทำคลิปแบบเขาให้ได้นะครับ สร้างรอยยิ้มให้คนดู เอ่อ สนุกกับมันนะครับ ในช่วงแรกๆก็ทำก็สนุกนะครับ อยู่กับตัวเอง ทำอะไรก็ทำลงไปนะครับ แต่พอ ไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็เลยคิดถึงเรื่องยอดวิวมากเกินไปนะครับ เลยทำให้คอนเทนต์มัน ไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับผม คิดแต่ว่าอยากได้ยอดวิว คิดแต่ว่าอยาก มีคนไลค์เยอะ มีคนผู้ติดตามเยอะมากขึ้นนะครับผม ก็ตอนนั้นก็เป็นความคิดในอดีตไป ก็ปล่อยมันไปนะครับผม แต่ในปัจจุบันนี้ผมคิดใหม่แล้วว่า ยอดวิวมันไม่ใช่ทุกสิ่ง <laughs> กูกำลังจะจริงจังเลยทำไมมันอย่างนี้วะ <laughs> ผมคิดแล้วว่ายอดวิวมันไม่ใช่ทุกสิ่งของช่องนะครับผม เอ่อ คนที่เข้ามาดูเขาเสียเวลากับเราแค่ไหน อย่างทุกคนนั่งฟังตอนเนี้ย ทุกคนเสียเวลาที่ผมอธิบายให้ฟังใช่ไหม ต้องขอบคุณที่คนที่รอดูรอติดตามคอมเมนต์บอกเมื่อไหร่จะลงคลิป ทักมาบอกว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปอยากรอดูแล้วดูวนไปวนมาแล้ว ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูและติดตามตลอดนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ ก็ ในปัจจุบันนี้ผมก็มองว่า ผมควรจะแคร์คนที่ดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ ไม่ควรจะแคร์ยอดวิวมากเกินไปนะครับ ในการแคร์ยอดวิวมากเกินไป ถ้าเราไม่ได้ตามหวังเราก็จะเครียดนะครับ แล้วก็คนที่ดูเขาก็จะไม่สนุกกับคลิปเราอย่างเต็มที่นะครับผม โอเค ผมก็คิดใหม่แล้วว่า ผมจะทำคลิปให้เต็มที่มากกว่าเดิมนะครับผมสำหรับ ท่านผู้ชมที่รอดูรอติดตามได้เลยครับผม ผมจะอัพคลิปใหม่คือวันเสาร์หน้านะครับผม เสาร์นี้ เอ้ย เสาร์นี้หรืออาทิตย์ ผมไม่แน่ใจนะ แต่วันนี้อัดวันเสาร์บางทีอาจจะตัดลงเลยหรือว่าอาจจะลงพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับผม เอ่อ สโลแกนช่องเราผม ผมจะเป็นคนสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนเองครับผม อันนี้คือสโลแกนนะ ไม่ได้พูดอะไรนะ สโลแกนของช่องเราคือเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับผม อ่ะ โอเค ไหนๆก็ผมพูดขนาดนี้แล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ว่า หวังนะ ตอนนี้เอาผู้ติดตามปัจจุบันเลย ผมเพิ่งเช็คเมื่อกี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ถ้าลงคลิปนี้ไปถึง หนึ่งพันสามร้อย คน ผมจะทำคลิป อะไรดีอะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมีแน่นอนอะคลิปฉลอง หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม ก็ผมจะทำคลิปให้เต็มที่ผม แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปเราให้มากที่สุดนะครับผม โอเค ก็วันนี้เป็นวันแรกเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับคลิปสนุกๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องไอคิวด้วยนะครับผม อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพันสามร้อย ด้วยนะครับทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ